ลูก <laughs> ตอนนั้นครูเคยคิดจะกลับไปเลี้ยงลูกเองนะ เพราะครูรู้สึกว่าแบบเหมือนลูกครูคนโตอ่ะเขาเหมือนเอาแต่ใจตัวเองใช่ไหมแล้วครูก็คิดว่าเดี๋ยวครูต้องกลับไปเลี้ยงเองเสียก็เสียในมือครูเหมือนที่พ่อแม่เคยคิดอย่างนั้นลูกคนเล็กคุณเตือนสติว่าไง แม่ครับคนจะดีอ่ะใครเลี้ยงก็ดี
อืม
คนไม่ดีใครเลี้ยงมันก็ไม่ดี แม่อย่าได้กลับมาเหมือนแม่จะมาทำลายความฝันตัวเองทำไม คือลูกครูบอกว่าการเลี้ยงลูกอ่ะมันน่าเบื่อ เช้าก็ต้องไปส่งเย็นก็รับกลับแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็เรียนพิเศษ ผมไม่อยากให้แม่อยู่ชีวิตที่น่าเบื่อแบบนี้ ครูเลยตาตื่นขึ้นมาเลย <laughs> เรามานั่งคิดถึงตัวเราเองเหมือนกันเราได้ดีไม่ใช่พ่อแม่เราสอน เพราะเราอยากได้ดีเอง นะคะ นี่หนูมีเส้นยานอย่างนี้ปะหนูต้องสวดมนต์ไหว้พระนะลูก นะคะหนูถึงจะโชคดีนะคะถูกบังคับนะคะจริงๆไม่ใช่อะไรนะ พอครูมาศึกษาแล้วไอ้พวกที่มีเส้นยานอย่างเงี้ยเนินจันทร์คือเนินอะไร
เสน่ห์
อ่อนไหวถูกไหมคะอ่อนไหวคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะนี่ของเรื่องของการงานเลยอ่อนไหวง่ายถ้าคุณไม่มีสติ คุณจะเป็นยังไง
อ่อนแอ
เขาถึงให้คุณสวดมนต์ไหว้พระเขาถึงเส้นเนินยานถูกไหมพอสวดมนต์ไหว้พระดีเพราะอะไรเพราะบุญเนี่ยมันจะส่งเสริมให้เรามีสติพอเรามีสติเราก็จะมีปัญญาพอเรามีปัญญาเราจะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา นะคะแต่ถ้าวันนี้มีสติไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้นะจ๊ะลูก <laughs> แต่ยังไม่มีสติสวดมนต์ก่อนนะคะเพราะหนึ่งการสวดมนต์มันทำการรวมสติ คุณรู้ไหมบทสวดแต่ละบทสวดเขาฝึกเราหายใจ เราไม่รู้หรอกว่าสวดไปเพื่ออะไรถูกไหมแต่หนึ่งระบบหายใจเราดีละ สูดเข้าสูดออกอย่างนี้เลยนะเพราะครูสังเกตแล้วมันก็ไม่มีอะไรเพราะจริงๆก็คือพอคุณหายใจปอดคุณแข็งแรงร่างกายคุณสุขภาพดี ถูกไหมคะถ้าคุณอ่ะไม่ฝึกเลยเรื่องพวกนี้ บางคนไม่เคยหายใจเลยนะ เหมือนแบบเฮ้ยลืมหายใจหรือเปล่าอย่างนี้แต่ถ้าสวดมนต์คุณจะได้หายใจตลอด เพราะมันสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เห็นไหมจะได้หายใจอย่างนี้แล้วก็หายใจแล้วเราจะรู้สึกว่าเราหายใจตลอดนะคะ นี่ครูศึกษามาเลยครูศึกษา อันนี้ครูมีเส้นเกียรติยศนะคะอย่างนี้ถ้ามีเส้นเกียรติยศอย่างนี้นะคะขึ้นจากเส้นใจ ถ้าไม่มีสามีที่ดีนะคะต้องทายว่า45แล้วถึงจะดีนะคะแต่ถ้ามีนะคะสมมติแต่คนนี้ก็สามีน่าจะดีนะเพราะมีจากเส้นใจหมดเลยนะคะวาสนามาจากสามีเส้นใจคือเส้นของคนรักถ้ามีเส้นวาสนาขึ้นมาเป็นต้นๆแปลว่าคนรักนั่นแหละให้โชคดีกับเรา นะคะ นี่เราก็ทายได้เลยนะคะแต่เป็นคนที่เจ้าลมนะคะเจ้าลมนะคะ
รู้ตรงไหน
เนินอังคารโดดเด่น นะเนี่ย เขาเด่นนะเพราะว่าตรงนี้เป็นบุ๋มไงคะ เขาก็จะเป็นคนเจ้าลมนะคะเอาเรียกว่าถ้าไม่ได้ดังใจก็จะประชดประชันเลยนะคะเป็นไหมคะคุณแม่
ค่ะ
ประชดประชันลูกมันไม่น่ารักนะจ๊ะ เอาสี่เหลี่ยมไปจ้ะ
เอาสี่เหลี่ยมไป